ได้เลยครับ นี่คือสคริปต์สำหรับวิดีโอ YouTube ของคุณในช่องคาการาชโดยเขียนเป็นภาษาไทยใช้คำที่ชัดเจนและน่าสนใจเหมาะสำหรับปี 2025 เกี่ยวกับ JAS 39 Gripen สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องคาการาชวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกกับเครื่องบินรบที่ทันสมัยและทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งในยุคนี้ นั่นก็คือ JAS 39 Gripen รุ่นปี 2025 เครื่องบินรบที่พัฒนาโดยบริษัท Saab จากประเทศสวีเดน ซึ่งยังคงได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ตอบโจทย์กับยุทธวิธีการรบทางอากาศในยุคปัจจุบันได้อย่างสมบูรณ์แบบ JAS 39 Gripen เป็นเครื่องบินรบอเนกประสงค์ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ทั้งการควบคุมอากาศการโจมตีภาคพื้นดินและการลาดตระเวนในรุ่นปี 2025 นี้ได้รับการพัฒนาระบบอาวุธและอาวุธสมัยใหม่ รวมถึงระบบอาวุธอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยเพิ่มความสามารถในการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามต่างๆทำให้ไกรเพนเป็นเครื่องบินที่น่ากลัวสำหรับศัตรูด้วยเรดาร์ AESA ที่ทันสมัยช่วยให้การตรวจจับและติดตามเป้าหมายทำได้แม่นยำและไกลขึ้น เพิ่มความได้เปรียบในการรบอย่างมาก ในด้านการขับเคลื่อนไกรเพนรุ่นนี้ติดตั้งเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถทำความเร็วเหนือเสียงได้ พร้อมทั้งมีน้ำหนักเบาและการออกแบบอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ทำให้มีความคล่องตัวสูงในการบินผาดโผนและยังสามารถปฏิบัติการจากรันเวย์ที่สั้นและพื้นฐานที่ไม่สมบูรณ์แบบได้ เหมาะสำหรับกองทัพอากาศที่มีข้อจำกัดด้านโครงสร้างพื้นฐาน ระบบอาวุธของไกรเพน 2025 นั้นครบครันและทันสมัยสามารถติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีทั้งแบบอากาศสู่พื้นและอากาศสู่อากาศ รวมถึงระเบิดนำวิถีที่มีความแม่นยำสูง โดยระบบอาวุธทั้งหมดถูกเชื่อมโยงกับระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ทำให้ผู้ขับขี่สามารถจัดการเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ช่วยรบกวนและหลบหลีกการตรวจจับจากศัตรูได้เป็นอย่างดี อีกหนึ่งจุดเด่นของไกรเพน 2025 คือความสามารถในการทำงานแบบเครือข่าย Network Centric Warfare ที่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินไกรเพนลำอื่นๆ และศูนย์บัญชาการภาคพื้นดินทำให้สามารถประสานงานและแบ่งปันข้อมูลข่าวสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มพลังในการรบและลดความเสี่ยงในสนามรบสมัยใหม่ ภายในห้องนักบินก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้วยระบบจอแสดงผลดิจิทัลเต็มรูปแบบ พร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสและระบบสั่งงานด้วยเสียง ช่วยลดภาระงานของนักบินและเพิ่มความแม่นยำในการปฏิบัติภารกิจ อีกทั้งยังออกแบบเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดในระหว่างการบินทำให้นักบินสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพในสถานการณ์ที่ตึงเครียด การดูแลรักษาเครื่องบินรุ่นนี้ก็ง่ายและประหยัดค่าใช้จ่าย ด้วยการออกแบบแบบ modular ทำให้การซ่อมแซมและเปลี่ยนชิ้นส่วนทำได้รวดเร็ว ลดเวลาหยุดบินและเพิ่มเวลาในการปฏิบัติการจริง ถือเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับประเทศที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการขีดความสามารถทางการบินระดับสูง ในปัจจุบันหลายประเทศ เช่นไทย บราซิล และสาธารณรัฐเช็กได้เลือกใช้ไกรเพนรุ่นปี 2025 เพราะคุณสมบัติครบครันทั้งเทคโนโลยีล้ำสมัย ความคุ้มค่าและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ ทำให้ไกรเพนกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่ได้รับความนิยมและพร้อมที่จะเป็นผู้นำในเวทีโลกในอีกหลายปีข้างหน้า โดยสรุปแล้ว JAS39 Gripen 2025 คือสุดยอดเครื่องบินรบที่รวบรวมความเร็ว ความคล่องตัวระบบตรวจจับอัจฉริยะและอาวุธทันสมัยไว้ในตัวเดียวไม่ว่าจะปฏิบัติภารกิจเดี่ยวหรือในรูปแบบกองบินเครือข่าย ก็สามารถตอบโจทย์ความท้าทายของยุคสงครามสมัยใหม่ได้อย่างเต็มที่สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีและเครื่องบินรบรุ่นใหม่ๆ นี่คือหนึ่งในผลงานที่น่าตื่นตาตื่นใจและควรติดตามอย่างยิ่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมกับคาการาชอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ ถ้าต้องการให้ปรับแต่งหรือตัดส่วนไหนเพิ่มเติม แจ้งได้นะครับ